เราก็คืออยากจะบอกเขาว่าถ้ามีอะไร
คุณผู้ชมฮะผมสั้นๆแล้วกันคุณแม่พูดปมหนึ่งคือน้องเคยขอโน้ตบุ๊กแต่คุณแม่ยังไม่มีเงินนะฮะคุณแม่บอกว่าขอแม่ผ่อนเครื่องชงกาแฟก่อนนะลูก ใช่ปมนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
นกดอกบัวคู่เนื้อเยอะอร่อยกลมกล่อมรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
ปีใหม่นี้มอบรังนกดอกบัวคู่เป็นของขวัญสุดพิเศษมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
งานใหญ่โปรแรง Home and Furniture Fair ที่ ไบเทค จัดเต็มเพื่อใครที่ชอบการแต่งบ้านตะลึงกองทัพเฟอร์นิเจอร์สวยเวอร์ถูกเวอร์เจอกัน ยี่สิบสองถึงสามสิบ มกราคมนี้ที่ไบเทคบางนา
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียแบบ ต้องแบบถ้วยเนื้อเนียนนุ่มมีจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด
แล้วแบบขวดอ่ะ
แบบขวดหรือถ้วยก็มีประโยชน์ทั้งคู่
บ้านปลอดเชื้อรับความเฮงในปีเสือนี้พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท สิบ รางวัลแจกทุกวันถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
สูตรใหม่เนสกาแฟ Blend and Brew ซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อยลง
หวานน้อยอร่อยมากหวานน้อยอร่อยมาก
เต็มรสชาติกาแฟแท้ในซองเข้มข้นกลมกล่อม อร่อยมากเนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อย
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะไม่แพงนะคะเพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะอย่างหลอดเจ็ดสิบกรัมเนี่ยช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบหกเดือนหกเดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality Redefined.
ให้ประสบการณ์เป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาเก็บกลับบ้าน ขอแนะนำ Family Guard สเปรย์กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และฆ่าเชื้อโรคบนพื้นผิว ช่วยกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เพราะทุกช่วงเวลาล้วนมีความหมาย Family Guard เอส ซี Johnson
คุณชอบแบบไหนให้หน้าดูสว่างกระจ่างใสต้องจุฬาเฮิร์บแตงโมช่วยลบเลือนฝ้าแดดก็จุฬาเฮิร์บลำไยช่วยลดเลือนริ้วรอยก็จุฬาเฮิร์บแครอทส่วนแผ่นชอบทาด้วยลำไยต่อด้วยแครอทแล้วก็แตงโมค่ะผิวสวยจริงจุฬาเฮิร์บ
เช้าก็แลควิต้าถึงตอนเย็นก็แลควิต้าอยากดื่มแลควิต้าที่ไร เธอก็ชงมาให้อยากดื่มแลควิต้าที่ไรเธอก็ชงมาให้
แลควิต้ามีประโยชน์แลควิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลควิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลควิต้ามีโอเมก้าสาม
แลควิต้ามีโคเอนไซม์
แลควิต้ามีแอลคานิทีนแลควิต้าดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดีแลควิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน สิบสี่ กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้า สาม ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
Pizza
ออมสินให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมอบรมทักษะ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เช้าเช้าเช้ามื้อเช้าเช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วมีประโยชน์ไม่เบาทุกมื้อเช้าได้โปรตีน สี่พัน มิลลิกรัมเรียกว่าโดน มีหมอมีนมโกโก้ได้ประโยชน์เต็มเต็ม อร่อยไมโล three in one ทุกเช้า
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช่องปากสะอาดมาก นี่ดูแลยังไงกันครับ
เดนทิสเต้
เพราะมีโพสไบโอติกและ zinc ช่วยลดการสะสมแบคทีเรีย สาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพช่องปากเพื่อกลิ่นปากสะอาด เดนทิสเต้พรีเมียมแคร์ยาสีฟันที่ช่วยดูแลดังผู้เชี่ยวชาญ
บ้านปลอดเชื้อ รับความเฮงในปีเสือนี้ พร้อมลุ้นทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท สิบ รางวัล แจกทุกวันถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ทำไมการวาดต้องอยู่แค่ในกระดาษ ปล่อยให้เขาคิดและทำ เพราะสิ่งที่ไม่คาดคิด เกิดได้จากการเรียนรู้นอกกรอบของเขา เอส ยี่สิบหก Go Progress
มาบ่อยมาเก่ง ต้องเจอมาจิคลีนแอคทีฟสูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริก ล้างคราบขาประจำออกง่าย สบาย ไม่กัดกร่อน
Feel good
กลิ่น minty fresh
ปลุกยากทุกเช้าเลยค่ะ แต่มีอย่างหนึ่งนะ ที่ช่วยปลุกเด็กๆได้ นูเทลล่า เฮเซลนัทคัดสรร ผสานโกโก้ชั้นดี สู่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นูเทลล่า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุข
สไตล์ใหม่ที่สะกดทุกความเร้าใจไปอีกขั้น การเดินทางครั้งใหม่ที่เร้าใจกว่าเดิม Corolla Cross G R Sport Race Your Journey Ambition
พี่แบงค์หยุดก่อน ท้าลองโรบัสต้าตัวใหม่ที่เข้มสุดขั้ว
หอม เพราะคั่วสุดเข้ม ระเบิดรสชาติ เข้มสุดขั้ว
ท้าลองมาเข้มสุดขั้วด้วยกัน
ใหม่เนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็คโรส
จับได้เท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้นได้เท่าไหร่ก็เต้นเท่านั้น
เต้นก็ลด ไม่เต้นก็ลด ออโรราลดค่ากำเนิดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฝากร้านด้วยนะคะทุกค น
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือด ช่วยลดค่าครองชีพน่องติดสะโพกไก่กิโลละ หกสิบห้า บาท Rejoice Shampoo หกร้อยมิลลิลิตรเหลือ แปดสิบเก้า บาท พิเศษ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคมนี้ หนึ่งคะแนน Big Point แลกได้สูงสุด หนึ่ง บาท รับส่วนลดสูงสุด ห้าร้อย บาทที่บิ๊กซี
เห็นลูก happy กับทุกเมนู ชมยิ่งอยากทำอาหารให้อร่อย ชมเลือกแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อม ผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพิ่มความอร่อยให้มื้อที่มีประโยชน์ จะผัดผักแม็กกี้ของสายฟ้า หรือไข่เจียวที่พายุชอบ ก็
อ่ามองกล้องแบบนี้นะคะ อร่อยไหมคะ
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
พ่อ
มาผมช่วยเอง
นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี ยู เอช ที
ไปบ้านคุณเอมี่กัน
แมทธิว
ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ
กล้าค่ะ
คุณจัดการคราบติดแน่นแบคทีเรียและเชื้อราไงครับ
ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ค่ะ
ลองนี่ดีกว่า คราบติดแน่นและเชื้อโรคสะสม